วันนี้พิกมีรถสวยๆดีๆนำมาเสนอกัน อันนี้คือรถ Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินเลขไมล์คันนี้น้อยมากเพียง เก้าหมื่น โลนั้น City มีอะไรเท่ มีอะไรเหมาะบ้างคันนี้ครับ มันมาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะนะครับ Smart Key Immobilizer นะครับ เป็นเซ็นเซอร์แบบนี้ใส่กระเป๋าล้วงเปิดได้เลย รถนะครับเม็ดอาร์คเดิมรอยเดิมนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนั่นเองนะฮะ ใครดูรถไม่เป็นทางผมยินดีนะนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ครับที่ Perfect รถมือสองกรุงเทพอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันที่ซอยราซาน แปดสิบเจ็ด เขตบางนากรุงเทพครับ วันนี้พิกมีรถสวยๆดีๆนำมาเสนอกัน แต่ก่อนที่จะดูรถครับ เอาไปก่อนเลยโปรโมชั่น จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น ครับ ราคาที่ผมพูดไปจะเป็นราคาที่หักส่วนลดแล้วเป็นราคาเรทของตัวรถเท่านั้นนะครับ ยางได้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาทด้วยพูดขนาดนี้แล้วถ้าอยากรู้ว่ารถรุ่นอะไรอยู่ด้านหลังดูพร้อมกันครับ อันนี้คือรถ Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินเลขไมล์คันนี้น้อยมากเพียง เก้าหมื่น โลนั้นนะครับ รถคันนี้รถ มือเดียวนะครับ นะลำดับเล่มที่หนึ่งมือเดียวเท่านั้นนะครับ รถปี สิบแปด ครับ เลขไมล์ เก้าหมื่น สีบรอนซ์เงินสวยๆเลย ใครที่หาอยู่รถ City Car ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี จัดได้เลยคันนี้ตัว V นะจ๊ะ City มีอะไรเท่ มีอะไรเหมาะบ้างคันนี้ครับ ถึงจะเป็น Honda City รถเก๋งเล็ก มันมาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะนะครับ Smart Key Immobilizer นะครับ เป็นเซ็นเซอร์แบบนี้ใส่กระเป๋าล้วงเปิดได้เลย นะครับ เปิดมาที่ผมจะให้ดูครับคือแผ่นเพจครับ สวยๆเดิมๆนะครับ จากทาง Honda เขานะฮะ แล้วผมก็ดึงตะเข็บประตูนะครับ อย่างนี้ดึงขอบยางให้ดูนะครับว่ารถนะครับเม็ดอาร์คเดิมรอยเดิมนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนั่นเองนะฮะ ใครดูรถไม่เป็นทางผมยินดีนะนะครับ สอนดูรถเบื้องต้นเป็นความรู้นะครับผมถ้าใครไม่ทราบนะ อยากทราบประวัติรถสอบถามได้นะฮะ ดูได้ทุกบานครับ ดูได้ทุกประตูนะฮะ ทางด้านบนและด้านล่างดูได้หมดเลย รถที่เราเอาเข้ามานะครับ จะเป็นรถคัดคุณภาพเกรด A นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเช่นกันนะครับ ที่ได้ทั้งรถสวยไมล์น้อยนะครับ ราคาดี เพื่อนๆดูรถเนี่ยสำหรับ City นะครับ ป้ายแดงคุณออกมาต้องมีเจ็ดนะครับเจ็ดปลายนะครับ แต่วันนี้เราขายกันราคาแบบน่ารักน่าชังเลย ถ้าใครดูอยู่ดูพร้อมกันครับ นี่ กุญแจสองดอกด้วยนะครับ เปิดท้ายด้วยรีโมทนะครับ ที่เก็บสัมภาระครับ กว้างขวางนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะ น้ำมันล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตรวจสอบได้นะ สิ่งที่เราพูดไปนะครับ อันนี้ถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้ารับกันเนี่ยหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขันไม่เคยแกะนะครับ นี่น็อตฝานะครับน็อตด้านในนี่ฝาท้ายต้องสีด้านๆแบบนี้คือสีเดิมโรงงานนะฮะติดมือเลยคุณผู้ชมนะฮะ ที่เก็บสัมภาระนะครับ มียางอะไรนะครับ นูซีนสีต่างๆนะครับเดิมไม่มีเจาะด้านหลังนะครับรถไม่แก๊สผมย้ำอีกรอบหนึ่ง นะฮะ รถที่ท่านดูคือรถเดิมนะครับเข้ามาแบบไหนถ่ายแบบนั้นยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีบรอนซ์เงินปีสิบแปดเลขไมล์น้อยนะฮะ เก้าหมื่น โลยางที่ใส่อยู่เป็นของมิชลินนะครับผม นี่ขอบเดิมเลย ปียี่สิบนะครับแต่ดอกแน่นนะครับ นะแก่ปีแต่ดอกแน่นนะครับใช้ได้อีกนะครับ สองหมื่น โลนะครับหรือสองปีใช้ไปเลยยาวๆใครที่เดินทางกรุงเทพนะครับ เอาเดี๋ยวไปดูภายในกันครับ มาถึงด้านในกันบ้างครับคันนี้รถเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถตรวจสอบได้นะฮะเอาถอยลงมาครับ พวงมาลัยเดิมไม่มีหุ้มใหม่นะครับ แต่ดังนะครับแอร์แบ็กมีครบนะครับ multifunction ปรับเครื่องเสียงวิทยุมี นะครับวิทยุตัวนี้นะครับถึงจะไม่มีหน้าจอแต่ก็ยังสามารถเชื่อมต่อนะครับเป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ทำได้เช่นกันนะครับ นะ ในหน้าจอของรถคันนี้นะฮะมันก็จะมีเป็นประดับเป็น piano black นะครับเป็นคอนโซลนะครับสีดำเข้มดำเงาแบบนี้ คู่กับภายในนะครับที่เป็นสี one tone ทั้งเบาะทั้งเกียร์นะครับทั้งทุกอย่างเลย นะครับมาเป็นแผงดำแบบนี้นะครับแล้วเป็นเบาะผ้า ดีมากนะครับใครที่รู้ว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะครับผมบอกเลยว่าเบาะผ้าเนี่ยระบายความร้อนได้ดีอมความร้อนน้อยนะครับขึ้นรถมาอากาศร้อนๆเปิดแอร์แป๊บเดียวเย็นฉ่ำแน่นอนนะและขณะที่เราพูดกันอยู่ขณะนี้แอร์ก็เย็นมากพอสมควรนะครับภายใน City กว้างขวางครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับน้ำหนักหนึ่งร้อยโลนั่งได้สบายครับแขนไม่เบียดครับ มีบริเวณ head zone นะครับ legroom อันนี้เยอะมากนะครับนั่งได้สบายๆเลยนั่งหน้าและหลังนะครับผมผมบอกเลยว่า รถ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่หมูนะจ๊ะเล่นได้เล่นได้เอ้าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผม มาถึงห้องเครื่องกันบ้างครับคันนี้แน่นอน iVTEC ครับของ Honda ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะครับอันนี้เติมได้ตั้งแต่ อี แปดห้า นะครับ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้หมดเลยขอยกเว้นว่าอย่าไปเติมดีเซลแค่นั้นพอนะจ๊ะ ตำหนิของคันนี้ครับขออนุญาตพูดครับฝากระโปรงมีถอดมีแทะแกะนะฮะมีแทะทำสีมานิดนึง มีถอดมีแกะมีแทะมาทำสีนะฮะแต่ให้ดูครับอันนี้เดิมนะครับคานเดิมนะครับ สวยเดิม นะ ใครดูรถไม่เป็นสอบถามเราได้เดี๋ยวเราพาดูพาชมนะครับตำหนิคันนี้คือมีเก็บสีฝากระโปรงหน้ามานะครับบอดี้สวยเดิม ย้ำอีกนิดนึงผมพูดตอนอยู่ช่วงท้ายรถครับใครที่หาอยู่ตอนนี้ ราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะพอสมควรแต่สมัยก่อนคุณต้องมี เจ็ดแสนปลายครับแต่วันนี้ราคาเลสสุดท้ายแล้ว สี่แสนสอง หมื่นเจ็ดพัน บาท หรือว่าเริ่มต้นผ่อนเพียง เจ็ดพัน ตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะครับ ใครที่ชอบรถเก๋งแบบนี้แบรนด์ Honda จัดได้เลยนะครับ City หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบแปด ไมล์เพียง เก้าหมื่น เท่านั้น ผมฝากเพื่อนๆมาด้วย เบอร์โทรด้านล่างโทรได้ตลอด พี่ยินดีให้คำปรึกษานะฮะ คนซื้อก็รายได้ประมาณ หมื่นห้าพัน คนเดียวออกได้ผ่านโปรแล้วมีเครดิตยิ่งดีเลยผ่อนบ้านผ่อนบัตรเครดิตผ่อนรถมอเตอร์ไซค์มีผ่อนรถอยู่แล้ว ก็ลองปรึกษาเข้ามาดูนะครับ ยินดีให้ทุกคำปรึกษานะจ๊ะ ยังไงก่อนไปผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วย ได้เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ